ทุกคนจ๋าป้ายเมนูร้านหมูกระทะแบบนี้นะคะ NN Printing ก็รับทำนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ นี่จะเป็นเมนูกระดาษนะคะ เป็นกระดาษเคลือบพลาสติกนะคะ หน้าเดียวหน้าเดียวแบบนี้นะคะ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ขั้นต่ำคือ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ราคาเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบคุ้มๆสะใจนะคะ เราก็สามารถสั่งโปรเป็น สามแถมสาม ก็คือได้ หก แผ่นแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเวลาทำไมบางคนบอกว่าเออหนูพี่จะเอา หก แผ่น หก แบบได้ไหม แจ้งนิดนึงว่า หก แผ่น หก แบบไม่ได้จริงๆนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ หก แผ่น หก แบบแนะนำให้เป็นเมนูเข้าเล่มได้เลยนะคะทำไมเราต้องทำเมนูถึงทั้งหมดถึง หก แผ่นแล้วก็หน้าตาเหมือนกันเลยแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะได้เอาไปให้ลูกค้าค่ะเขานั่งอ่านไงคะหนึ่งแผ่นวางไว้หนึ่งโต๊ะ จริงๆแล้วบอกเลยว่า หนึ่ง แผ่น หนึ่ง โต๊ะไม่พอด้วยซ้ำ หนึ่งแผ่นควรจะต้องมีขั้นต่ำก็คือ สอง แผ่นเลยนะคะ หนึ่งโต๊ะ หนึ่งโต๊ะควรจะวางไว้ สอง แผ่น เพราะในกรณีที่เขามาด้วยกัน สอง คนนะคะ เวลาลูกค้ามาทำไมต้องให้เขามานั่งรออ่านเมนูพร้อมกันล่ะทำไมต้องมารอให้คนนี้อ่านเสร็จคนนี้อ่านเสร็จละเมนี่แบบโคตรเบื่อเลยนะ เวลาถ้าเมย์ไปร้านอาหารแล้วต้องมานั่งรอเมนูจากคนอื่นๆอย่างเงี้ยเมย์หิวก็หิวอีเนอะเมย์ลมบดีเมย์สั่งละไอ้นะ เพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าหลายคนเป็นแบบเมย์นะ อย่าให้ลูกค้าต้องโมโหหิว เพราะเราไม่มีป้ายเมนูให้เลือกนะคะ เพราะว่าร้านนี้นะคะ NN Printing ของเรานะคะ มีป้ายเมนูออกแบบให้คุณฟรี แถมไม่พอถ้าคุณสั่งเยอะขึ้น ราคาก็ถูกลงด้วยนะคะ กดตะกร้าเหลืองได้เลยปักไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้า